สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ วันนี้นิ่งก็จะมาที่ EP 12 นะคะ หลังจากที่กลับจากโอซาก้า เราก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมเนาะ ก็ทำงานปกติ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็พัฒนาขึ้นในการทำงานนะคะ ทำงานได้หลายจุดมากขึ้นแล้วนะคะ ก็แต่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เพราะอะไร ทำไมนิ่มถึงบอกว่ามันไม่ได้ง่ายเลย แล้วโปรแกรมบริษัทเขาตั้งเอาไว้ว่าจะไปฮาวาย และนิ่มจะได้ไปหรือเปล่านั้น ก็นี่แหละค่ะ เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่ทำให้คิดหนักเลยนะคะ ก็กลับมาทำงานปกติได้สักประมาณ 3 เดือนมั้งคะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ ได้กลิ่นอาหาร ย่าเขาทำน้ำซุปของคนญี่ปุ่นนะ มันจะเป็นซุปไอ้มิโซซิรุนะคะ ที่ทำมาจากไอ้ถั่วเน่าของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะทำทุกเช้า เขาก็จะทำน้ำซุปจากปลาเนาะ เขาก็เอาปลาเนี่ยมาต้ม ต้มเอาเฉพาะน้ำซุปมัน แล้วก็เอาปลาทิ้งไปให้แมว ส่วนเรา ตัวเรานี่สิคะ พอได้กินไอ้ตัวนี้ทำไมมันมีกลิ่นเหม็นๆแบบนี้ เพิ่งรู้ว่าอาการคนแพ้ท้องเนี่ย มันเหม็นอาหาร อ้อ มันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ อะไร เรานึกว่ามีแต่ในหนังในละครเนาะ แต่พอมาเจอตัวจริงแล้วอะ มาเจอกับตัวแล้วอะ เพิ่งรู้ว่า อ้าว มันมีจริงๆด้วย การแพ้ท้องแบบนี้มันมีจริงๆ ที่บอกว่าได้กินอาหารแล้วรู้สึกว่าแพ้ เหม็น เข้าใกล้ไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นอาการอาเจียนไป แต่ตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองท้อง ก็เลย ฉันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ฉันเหม็นกินอาหาร ย่าก็ถามทำไมอ่ะ ไม่รู้ทำไม เขาก็ถามว่าเมนมาไหม เออ เราก็ไม่เคยสังเกตรอบเดือนเราเนาะว่าเรารอบเดือนเรามาปกติหรือเปล่า เชื่อไหมเขาบอก ลางานไปโรงพยาบาลกัน ไปโรงพยาบาลไปตรวจท้องแค่นั้นนะคะ ย่าต้องไปด้วยค่ะ โอ้โห สามีก็ต้องเลิก หยุดงานพาไปนะคะ ก็เลยต้องไปกันค่ะ ไปกันสามคน อะไร แค่มาโรงพยาบาลนี่นะ มาตรวจท้องนี่นะ ท้องหรือไม่ท้องแค่นี้นะ ต้องหอบกันมากันทั้งบ้านเลยเหรอ อะไรเงี้ย ในความรู้สึกของเราเนาะ เราก็นึกว่าจะให้เฉพาะแฟนเราคนเดียวไป ก็โอเคค่ะ ไปก็ไป แต่พอไปตรวจหมอเขาก็ตรวจออกมาผลตรวจออกมาบอกท้อง3เดือน อ้าว ตายแล้ว ตกลงว่าฉันไม่ได้ไปฮาวายเลยใช่ไหม ฉันไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมฮาวายนี่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ โอ้ ความฝันของฉันมันปลิวแล้วล่องหายไปไหนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคไม่เป็นไร ไม่ อ้าว ดูซิว่ามันจะทันหรือเปล่า เราก็คิดว่ามันพอคำนวณไป 10 เดือน โอ้โฮ มันเป็นช่วงที่คลอดพอดีเลยค่ะ เป็นช่วงที่คลอดพอดีที่บริษัทเขาจะไปฮาวายนะคะ ก็ไม่ได้ไป ก็เสียดายอยู่ แต่ก็มีจดหมายมานะคะ จดหมายทางบริษัท พ่อปู่แม่ย่าก็บอกไปเลย ไปเลย หอบลูกไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ ไอ้เราอยากไปใจจะขาด ก็ไปกันเลย 3 คนพ่อแม่ลูก แฟนก็บอกไม่ไปค่ะ ไม่ไป ก็ไปกันเลย 2 คน ฮะ ให้ฉันหอบลูกนี่นะ ทั้งหอบลูก ทั้งเสื้อผ้า ทั้งกระเป๋านี่นะ รุงรัง มึงจะบ้าหรือเปล่า โอ้โฮ พูดอะไรนี่คิดซะบ้าง ผู้หญิงเพิ่งคลอดลูกได้แค่เดือนเดียวนี่นะ จะให้หอบกระเป๋าพะรุงพะรังไปต่างประเทศ โอ้โฮ เอาอะไร เอาสมองส่วนไหนคิด ในความรู้สึกของเราณตอนนั้นใช่ไหมคะ เราก็คิดอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่า อ้าว คือคุณทำไมไม่ทำให้ภรรยาบ้างอะ ใช่ไหม เขาไม่ทำ เขาไม่สนใจ เขาไม่ใส่ใจเลยค่ะ เออ อยากไปก็ไปเลย อะไรเงี้ย เออ ถ้างั้นก็ปู่กับย่าเขาบอก ถ้างั้นนิ่มก็ไปสิ เอาลูกเอาไว้ เอาลูกไว้แล้วเธอก็ไป โอ้ย ได้ยังไงล่ะคะทีเนี้ย เพิ่งคลอด นมก็ฮัด เขาเรียกอะไร นมมันก็ไหลออกมาสิคะ ใช่ไหม คนเพิ่งคลอดลูกอะ ให้นมลูกอะ มันต้องบีบนมทิ้งสิใช่ไหม แต่เราก็ไม่ใช่คนใจไม้ใจระกำที่จะทิ้งลูก แล้วก็ เห็นแกอยากจะไปเที่ยวใช่ไหมคะ ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะ ที่เชื่อไหมคะว่า การที่นิ่มเคย ที่นิ่มเกริ่นเอาไว้ตอนหัวข้อว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดมันก็ไม่ได้ง่าย ทำไมนิ่มถึงบอกว่ามันไม่ได้ง่าย เพราะว่าถ้าไม่มีรถไปไหนก็ลำบาก จักรยานเนี่ยไปไม่ถึงแน่นอนนะ ไปได้ค่ะ แต่เหนื่อยมาก เพราะว่ามันมีแต่เนิน เพราะถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ ในเมืองหลวงอย่าง โอซาก้า โตเกียว หรือเกียวโตอะไรประมาณนั้น มันคือเขาอยู่ในเมืองใหญ่เนาะ มันก็จะมีรถไฟ มีสถานีรถไฟเยอะ มีรถประจำทางเยอะ แล้วก็ปั่นจักรยานก็สนุกอะไรเงี้ย แต่ว่าอยู่ที่นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นสิคะ มันปั่นจักรยานมันไม่สนุกสิคะ มันขึ้นเนินลงเนินน่ะ แล้วเวลาเราไปซื้อกับข้าวอย่างงี้ใช่ไหม โอ้โฮ ไม่ไหวค่ะ อยู่ที่นี่ถ้าจะนั่งรถบัสเหรอคะ รถประจำทางรถบัสก็มีแค่วันละ2รอบ ตอนเช้าตอนเด็กไปโรงเรียน แล้วก็ตอนบ่าย ตอนเย็นตอนเด็กเลิกโรงเรียนเท่านั้นเองนะคะ ก็ไปไหนลำบาก ก็เลยเอาให้ทำยังไงล่ะทีนี้ ลำบากจริงๆ คือมันลำบากตอนไหน ตอนที่ตัวเองท้องนั่นแหละค่ะ ตอนที่ตัวเองท้องแล้วต้องเดินมาทำงานสิคะ ตอนเช้าตีห้า ตีห้า ตีห้าครึ่งนี่ต้องออกจากบ้านใช่ไหม เพราะเข้างาน2กะเนาะ ตอนนั้นก็จะมีกะเช้ากับกะบ่ายใช่ไหมคะ ก็ตอนเช้าตีห้านี่ต้องตื่นเนาะ ตีห้าครึ่งออกจากบ้าน 6โมงทำงานอย่างงี้ใช่ไหมคะ นั่นน่ะค่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบ ใช้ชีวิตลำบากอะ พอตัวเองท้องปุ๊บเนี้ย เดินมาทำงานน่ะ มันเหนื่อยใช่ไหมคะ เดินจากบ้านมาที่ทำงานก็ประมาณ2กิโลมันก็ไม่ไกลเนาะ พูดถึงมันก็ไม่ไกลนะ แต่สำหรับผู้หญิงท้องอะ 2กิโลเดินมาทำงานน่ะ ค่ะ และขากลับอะ ขากลับใช่ไหมคะ ขากลับตอนบ่ายสองครึ่ง ในช่วงหน้าร้อนนี่ก็ โอ้โฮ หนาวเลยล่ะค่ะ เอ๊ย ร้อนเลยค่ะ หน้าร้อนนี่ปวดหัวเลย และอีกอย่างเราก็กลัวรถเฉี่ยวด้วยเนาะ มันไม่มี ถนนฟุตบาทสำหรับคนเดินน่ะ มันบ้านนอก มันไม่เหมือนในเมืองอะ ที่จะเป็นมีฟุตบาทสำหรับคนเดินโดยเฉพาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็เลยไปไหนมาไหนลำบาก ก็เป็นอะไร โอ้โฮ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไม่ได้ เพราะไม่มีใบขับขี่ มอเตอร์ไซค์น่ะขับเป็นนะคะ ขับเป็น ขับมอเตอร์ไซค์เป็นตั้งแต่อายุ 12 ขวบแล้วค่ะ แต่ว่ามาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ให้ขับนะคะ ไม่ให้ขับเลย ถ้าไม่มีใบขับขี่ แล้วจะขับรถยนต์ ที่บ้านก็มีรถยนต์อยู่ แต่เขาไม่ให้ขับ เพราะไม่มีใบขับขี่ ขับเป็น ไม่มีใบขับขี่ เขาก็ไม่ให้ขับ เพราะถ้าโดนจับมามันลำบาก เขาก็บอกอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็โอเคค่ะ ไม่ให้ขับก็ไม่ขับ ก็ต้องเดินสิคะ เดินมาทำงาน ทุกวัน แล้วก็เข้างานกะบ่าย ก็ตอนบ่ายโมงนี้ต้องเดินออกมาจากบ้านแล้ว บ่าย 2เริ่มทำงานใช่ไหมคะ เพราะมันใช้เวลาเดินประมาณ 30 กว่านาทีจริงๆนะ กว่าจะมาถึงโรงงาน แค่2กิโลกว่าๆนี่ก็เดินเกือบ 30 นาทีเลยแหละค่ะ แต่พอตอน สี่ทุ่มครึ่ง ก็คนที่บ้านไม่แฟนก็ พ่อปู่ไปรอรับอยู่หน้าบริษัทนะคะ ก็ไปรอรับ ก็นั่นนะคะเขาจะรับส่งตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ไอตอนเช้ากับตอนกลางคืน ถ้าตอนบ่ายเนี่ย ขากลับตอนบ่าย แล้วก็ขาไปตอนบ่ายเนี่ย เราต้องไปเอง เดินไปเองนะคะ เพราะทุกคนแฟนก็ไปทำงาน ปู่เขาก็ไปทำงาน ไม่มีใครอยู่บ้านละ ตัวเองก็ต้องอาศัยตัวเองนะคะ ตอนนั้น โอ้โห ตายแล้วจะปั่นจักรยานท้องใหญ่ๆ ปั่นจักรยานก็กลัวล้ม กลัวรถเฉี่ยว ก็ไม่ไหว เพราะว่าตอนกลางคืนเขาก็ต้องไปรับ เราก็ต้องเดิน เนี่ยเป็นอะไรที่แบบนิ่มไม่อยากมาอยู่เลย ต่างจังหวัดไม่อยากมาอยู่บ้านนอกเลยนะคะ มันใช้ชีวิตลำบากมากนะคะ กับการที่ไม่มีใบขับขี่แล้วขับรถไม่ได้เนาะ มันก็เลยต้องทำตามกฎของเขานะคะ เขามีกฎอะไรมาเราก็ต้องทำตาม เราฝืนไม่ได้ อยู่บ้านเราไม่มีใบขับขี่ก็ขับได้ใช่ไหมคะ แต่ญี่ปุ่นไม่ได้ค่ะ แล้วต้องทำยังไงอะถึงจะทำให้ตัวเองมีใบขับขี่แล้วขับรถได้ แล้วตัวเองอยากไปฮาวายก็ไม่ได้ไปอีก โอ้ย น่าสงสารชีวิตตัวเองจริงๆเลยนะคะ ต้องนั่งดูเพื่อนไปเที่ยวฮาวายอย่างสนุก แต่ตัวเองสิคะ ต้องมาทำงาน เข้าไปเที่ยวฮาวาย แต่ตัวเองทำงานสนุกมากนะคะ <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้นี่ก็คงขอจบไว้แค่นี้นะคะ สรุปว่าไม่ได้ไปฮาวายค่ะ มีลูกซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ